ไม่อยู่สิบวัน กลับมาจากเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียม ดูสิ ออกเต็มเลยอะ ต้องเก็บอีก ก็ตามเดิมนะคะ จะกลับไปรายงานตัวกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาถึงก็เก็บผักก็ถ่ายคลิปเพราะยังไม่มีคลิป มีคลิปเก่า แต่เป็นคลิปกับข้าวอะไรเงี้ย เอาคลิปปัจจุบันมั่ง นี่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ว่ายายไม่อยู่ก็ยังมาเติมกำลังใจให้เรื่อยๆนะคะ เต็มเลย ส่วนต้นมะเขือก็โตแล้วพริกก็เริ่มออกแล้วพริกปีนี้กันนะคะกัน เนี่ยเขาเริ่มออกแล้วปะต้นติดเดียว มะเขืออันนี้จะเป็นมะเอ่อยายยายเพาะไว้ สามชนิด ทีนี้ไอ้ไอ้การเพาะของยายอะเวลานั่นก็ลืมว่าขนาดเขียนไว้แล้วนะก็ลืมว่าเป็นมะเขือเปราะมะเขือเหลือง หรือมะเขือกรอบไม่รู้อะไรมันขึ้นมาก็นะ ตามภาษาคนแก่ อืม เดี๋ยวไปดูอีกสวนหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้วนี่ ออกดอกคือปีนี้แกน อันนี้สงสัยจะเป็นปาปริก้า เป็นบวบที่นี่นะแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรมันมันเลื้อยหนู ธรรมดาบวบมันจะสั้นแค่นี้แล้วมันก็จะนั่งออกให้เราแต่อันนี้เลื้อยเหมือนฟักทองเลย ก็ไม่รู้ว่า บวบเราซื้อมาถูกหรือเปล่าแต่เป็นบวบที่นี่ ดูสิ อันนี้อีกสวนหนึ่ง ออกเต็มเลยไม่อยู่สิบวัน เต็ม อันนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บก็เอาไปใส่แช่แข็งไว้นะคะ ไปใส่แช่แข็งไว้ เดี๋ยวนี้เราก็มีผักกิน ถั่วก็ออกแล้ว พริกก็งามงามอันนี้สงสัยจะเป็นพริกก็จะมีเอ่อ เอ่อปาปริก้าปนด้วย ต้องต้องถอนหญ้าถั่วก็ออกดูสิ ต้องเก็บอีกแล้วดูสิถั่วออกเต็มเลย ไปสิบวันออกเต็มเลยเดี๋ยวต้องมานั่งเก็บดูซิว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในสวนนู้นอีกนี่คือมะเขือเปราะอันนี้คือที่รู้เพราะแยกออกมาแน่นอนว่ามะเขือเปราะ อันนี้ใบโหระพาที่ปลูกในร่มได้กินพริก ก็จะเป็นพริกปาปริก้าปลาเยอะมากกว่าพริกเราไม่ค่อยออกปีนี้ ปีนี้ใครรอพริกเผ็ดอดนะคะ สงสัยได้ปาปริก้าเยอะ ดูฟักทองเดี๋ยวตัดยอดออก อันนั้นสงสัยจะเป็นเออ เออ อะไรน้ำเต้า คือยายเพาะปนๆกันอะ เพาะจนจำไม่ได้อันนี้เดี๋ยวตัดออกนะคะ เดี๋ยวตัดยอดออกเหลือแต่ที่เป็นลูกไว้ พอแล้ว อันนี้มะเขือเปราะ มะเขือเทศก็ออกแหละ ได้กินแล้วต้องเด็ดอันนี้ออกดูดกด้วย เออแตงแตงก็ดกดกแตงออก พอกินอ่ะสามต้นอ่ะกินได้ทั้งปีระหว่างหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวเด็ดไอ้ไอ้มะเขือเทศเนี่ยต้องเด็ดตัวนี้ออกนะไม่งั้นมันจะแบบรุ่มร่ามแล้วมันเยอะมากจนแบบ ดกจนแบบลูกไม่ใหญ่อ่ะเข้าใจปะ เด็ดไอ้ไอ้กิ่งที่มันเกินออกไม่เอา เนี่ยเราอย่าไปเอามันอย่าไปเสียดาย ถ้าเสียดายแล้วคุณจะได้ ไม่สมบูรณ์นะคะ เด็ดมันออกไปนะคะ อันนี้ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิว่าได้ผลผลิตเยอะแค่ไหนวันนี้จะเก็บแหละ ก็เดี๋ยวกลับไป เช่นเคยนะคะขอบคุณทุกคนที่ ยังติดตามยายเดี๋ยวนะ ขนาดยายไม่อยู่สิบวันไม่ได้ตอบเจ็ดสิบวัน ก็ยังมีคนเข้ามาขอบคุณค่ะ ไม่ลืมทุกคนนะคะไม่ลืมจริงๆมีเวลาก็ตอบเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผักก่อนนะ